สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ท้องฟ้าทะเลนะครับชมขาวันนี้ท้องฟ้าก็จะมากินน้ำโค้กข้ามชม นี่ค่ะ นี่ก็คือน้ำ S นะคะ นี่ S นะคะกว่า ยี่สิบ บาทนะคะ ใน Big C Mini ค่ะเดี๋ยวท้องฟ้าจะกินให้ดูนะคะ มันอร่อยมากเลยนะคะท้องฟ้าไม่น่าเชื่อมันอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะนี่ค่ะเด้งไปแล้ว นี่ค่ะท้องฟ้ามาอยู่ทะเลนะคะท้องฟ้าชอบมากเลยค่ะทะเลค่ะ นี่ค่ะท้องฟ้ามาอยู่ทะเลนะคะท้องฟ้าก็ซื้อน้ำโค้กมากินด้วยนะคะเต้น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  ทะเลสวยไหมคะผู้ชมคะ ทะเลสวยไหมคะ ขอประทานอภัยนะคะผู้ชมคะเพราะว่าท้องฟ้ามันอยู่ทะเลอะมันจะมีเสียงลมนะคะผู้ชมคะท้องฟ้าขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยว นี่ท้องฟ้านั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ท้องฟ้าก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะท้องฟ้าก็เดี๋ยวท้องฟ้าจะนอนก่อนนะคะ ฟ้าเอาท้องฟ้าเอาเสื่อมาปูค่ะ อ้าอ้า อ้า อ้าว ทำไมกล้องเป็นแบบนี้ โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ค่อยเจอท้องฟ้าวันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ